เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นเดือดข้ามประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ จากกรณีดราม่าการเก็บตัวเวที Miss Grand International 2024 ที่ประเทศกัมพูชา จนเป็นเหตุให้บอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลตัดสินใจฟ้าผ่ายกกองพานางงาม ทีมงานและสื่อมวลชนกว่า 90 ชีวิตกลับประเทศไทย เพื่อเริ่มต้นการประกวดใหม่ทั้งหมดที่กรุงเทพนั่นเองค่ะ ล่าสุดของวันนี้ที่ 9 ตุลาคม 2567 ทาง ND ฝั่งกัมพูชาได้มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อประเด็นดังกล่าวกว่า 3 ชั่วโมงโดยทางเพจ PD The Creator สรุปการแถลงข่าวไว้ว่าอดีต ND กล่าวว่าบอสณวัฒน์ต่อว่าเธอว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพ และมีการถามกลับว่าการที่ทีมงานไทยขอนู่นขอนี่ทันทีเรียกว่ามืออาชีพหรือไม่ ขณะเดียวกันแวนบีมิสอินเตอร์เนชั่นแนลควีนแคมโบเดีย 2023 ได้ขึ้นไปบนเวทีกล่าวว่าเรือลำที่ขึ้นไปนั้นมี 2 ชั้น แต่ทีมงานมิสแกรนด์ไทยแบ่งให้ทีมงานมิสแกรนด์กัมพูชาอยู่แค่ข้างล่างไม่ให้ขึ้นไปข้างบน ซึ่งทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจและรู้สึกไม่ปลอดภัยกับเรือลำนี้ แต่ก็ต้องขึ้นเรือไปเพราะว่าตัวเธอนั้นเป็น host country และอยากโชว์สปิริตของทีมงาน นอกจากนี้ยังมีทีมงานมิสแกรนด์กัมพูชาผู้หญิงอีก 2 คนเล่าว่า หลังจากลงเรือและไปร้านอาหารญี่ปุ่นที่ทีมงานมิสแกรนด์ไทยได้พานางงามไปทานชดเชยที่บนเรือไม่พร้อม แต่เมื่อทานเสร็จกลับไม่จ่ายเงินปล่อยให้ทีมงานมิสแกรนด์กัมพูชาจ่ายเองทั้งหมด และสั่งอาหารเยอะมากเปลืองเงินทีมงานกัมพูชา อีกทั้งยังมีทีมงานกัมพูชาอยู่ข้างนอกไม่ให้ทานอาหารร่วมกับนางงาม แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังให้พวกเธอเสิร์ฟอาหารเป็นต้น เรียกได้ว่างานนี้จะไปจบลงที่ตรงไหนก็ต้องมารอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ